ไปดูที่มติครม.ที่สำคัญนะครับ เรื่องแรกนะครับ คณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการแก้ไขร่างพรบประกันสังคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับเพิ่มเติมเงื่อนไขของการเป็นผู้ประกันตนและสิทธิประโยชน์ มีประเด็นสำคัญดังนี้นะครับหนึ่งแก้ไขเพิ่มเติมประเภทของประโยชน์ทดแทน ในกรณีชราภาพเป็นสามประเภทนะครับจากเดิมสองประเภทได้แก่ เงินบำนาญชราภาพและเงินบำเหน็จชราภาพนะครับโดยเพิ่มเงินบำนาญจ่ายล่วงหน้านะครับ สองแก้ไขเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์กองทุนประกันสังคมกรณีชราภาพให้ผู้ประกันตนสามารถ ได้รับเงินบำนาญชราภาพหรือเงินบำเหน็จชราภาพ หรือนำกรณี นำเงินกรณีชราภาพบางส่วนออกมาใช้ก่อนหรือเป็นหลักค้ำประกันการกู้เงินจากธนาคารหรือสถาบันการเงินนะครับ ซึ่งเรียกว่าขอเลือกขอคืนขอกู้นะครับดังนี้นะครับ ขอเลือกนะครับให้ผู้ประกันตนเนี่ยจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน น่าจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบวันหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนและเมื่อมีอายุครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์นะครับสามารถเลือกได้ระหว่างเงิน รับเงินบำนาญชราภาพหรือเงินบำเหน็จชราภาพนะครับตั้งแต่เดือนถัดจากเดือนที่อายุครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์นะครับจากเดิมได้รับเงินบำนาญชราภาพเท่านั้นนะครับ ในส่วนการขอคืนนะครับ ให้ผู้ประกันตนสามารถนำเงินกรณีชราภาพบางส่วนนะครับมาใช้ก่อน มีอายุครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์นะครับ ในส่วนขอกู้นะครับให้ผู้ประกันตนสามารถนำเงินชราภาพบางส่วนไปเป็นหลักประกัน การกู้เงินกับธนาคารหรือสถาบันการเงินได้นะครับ สามนะครับการขยายอายุขั้นสูงของผู้ประกันตนที่เป็นลูกจ้างจากเดิมอายุหกสิบปีบริบูรณ์เป็นอายุหกสิบห้าปีบริบูรณ์ เพื่อให้แรงงานกลุ่มผู้สูงอายุได้รับความคุ้มครองในระบบประกันสังคมนะครับ สี่นะครับการเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีอื่นๆนะครับได้แก่หนึ่งเพิ่มประโยชน์ทดแทนในกรณี ทุพพลภาพนะครับเพิ่มเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพจากร้อยละห้าสิบของค่าจ้างนะครับเป็นร้อยละเจ็ดสิบของค่าจ้าง สองเพิ่มระยะเวลาในการจ่ายเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตร โดยเหมาจ่ายในอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างจากเดิมเป็นระยะเวลาเก้าสิบวันเป็นร้อยละ เป็นระยะเวลาเก้าสิบแปดวันหรือระยะเวลาตามที่กำหนดในกฎกระทรวงนะครับ ในส่วนของสามขยายรับประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตรนะครับโดยให้ผู้ประกันตนที่สิ้นสภาพการเป็นลูกจ้าง และภายหลังการสิ้นสภาพเป็นผู้ประกันตนได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีที่สงเคราะห์บุตรต่อไปอีกหกเดือน